สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับสดสดตอนนี้เราอยู่ที่ครับพัทยาสายสามลานป่าเกื้อมื้อนี้สาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่หมองนี้นะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งไล่ฝนพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วครับอาบน้ำอาบท่าออกมาเลยครับพี่น้องพัทยาพี่น้องอีสานบ้านเฮาไปเดี๋ยวอีพาไปเบิ่งไม่บีมา อ่าเดี๋ยวถือกล้องเอง นี่ครับ หมองจอดรถสะดวกสบาย นะครับ สังกะสีก็อ้อมแล้วพี่น้องเดี๋ยวอีพาไปเบิ่งความคืบหน้าของเวทีว่า ฮอดใสอีหยังจังใดแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผม
โจมายังอ่ะ
มา แวบนึงไหนพาลูกไปทะเลครับ
ไปทะเลอ๋อ
ครับ
ว่าสิ มาคุยงานนำเลาครับ
อ๋อเดี๋ยวจังไงเราเข้ามาครับ
อ๋อครับ
มื่อนี้ร้านเปิดปกติ
เปิดครับ
ครับ เริ่มจากทุ่มพุ่นนะครับ
หรือร้านบ่
ครับ
ร้านเปิดสามทุ่มครับ
สามทุ่มฮอด
ฮอดสอดแจ้งพุ่น
โอ้พี่น้องเบิงสาวหน่อยแล้วไปต่อร้านศิลปินอีสานเลยพี่น้องครับ
ครับนี่แหละว่าจะมาคุยกับพี่โจนี่แหละว่าให้เอาเด็กน้อยไปลงร้านต่อบ่
โอ้เนาะ
ครับ
ไหลไหลไหล เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกับบอสนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณพี่โหนกครับ นี่ออกแสงแล้วครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยเดินดีหลายแต่ก่อนมันไปเล่นอยู่ข้างในไปเลยพี่น้องครับ นี่ฝนตกน้ำขังอยู่พุ่นแต่อยู่นี่โอ้สบาย ชิวๆเลยตรงนี้ สุดยอดอีหลีครับสถานที่มื้อนี้ กับ พัทยาสายสามลานป่าเกื้อ โอ้ตอนนี้พี่เบนซ์เรามาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เบนนี่พร้อมเบนนี่พร้อมเจ้าเบนนี่หัวแต่มาจาก ฝรั่งเศสครับเมื่อคืนไปฝรั่งเศส
อยู่ปารีสนะผม
อยู่ปารีสโอ้
บินด่วนเดี๋ยววะ
ครับ
ธรรมดา
พอลงเครื่องมา
เช็คอินแต่ละหมองนี่มีแต่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ไปเลย <laughs> มือไฟเขา
ตุรกีเนี่ย
เอออยู่ตุรกีกับพี่บัดแต่ละมือป้าด เพิ่นหารีสอร์ทรอนี่บ่ได้เต็มนะเพิ่นไปนอนพุ่นเด้เออ เมียนเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานเราเพิ่น หลงทีหลังหมู่นะก็เลยหาหม่องพักบ่ได้
บ่ บ่ชินอากาศเมืองไทยนะ
โอ้
คันแม่ผมรู้นี่แม่ผมด่า
<laughs> คันว่าพ่อเดียดหลายๆแม่นบ่
แม่นครับ
โอ
บ่ได้เล้ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อ่า ผิวสีแทนแขนสีโอรสพุ่นน่ะเพิ่นแม่เว้ย หน้าเกลี้ยงปุยลุย
ก็เจ้า ก็เจ้าเลยสิมั่นใจเนาะ
<laughs> ถือสีแทนแขนสีโอรสด้วย
โอ้แน่นอนว่ะ
หน้าทางดังคม มือไฟสาวหน่อยโสดพร้อมเนี่ยที่สำคัญเนาะ
แม่นครับ
รับสมัครบ่
รับก็ได้
รับสมัครคนคนรู้ใจเองสิไหม
แม่นครับรับอยู่
โอ้
นอนต่างประเทศซุมื้อ
แมนพาไปนอนต่างประเทศทุกมือ
แต่ว่า แม่นครับ
นะครับสำหรับผู้ใดยิ้มเป็นแฟนอาจารย์เบนเนาะ ครับ
ไงบนตุรกีกับปารีส
จำกัดบ่ครับต้องเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย
ได้จริงกันเนาะ
ดี เพศชาย
โอ้ย คือนำลงเลยวันนี้
อาจารย์วัดไปเทเลยคือเห็นรถจอดอยู่ดีแล้ว โอ้
เมื่อกี้มีคนมาถามว่าเจ้าของเครื่องเสียงมาไปว่าซั่น
ฮะ
มีคนมาถามว่าเจ้าของเครื่อง
หมาจะโดนแล้วกินเข่าอยู่นี่กินเข่าอยู่หลังก็ดี
เจ้าของคนโน้นมาไปว่าซั่นเจ้าของเครื่องเสียงมาว่าซั่น
โอ้
คนมาถาม
เอฟซีมาสิ
แม่น เอฟ ซี มาถาม
ครับ
ก็เลยว่ามาแล้วมันนอนแถวนี้เหรอได้ว่าสิ
เนี่ยกินเข่าอยู่ข้างหลังนี่แหละเมื่อกี้นี่
อ๋อ เอฟ ซี มาถามหาพอนนท์เนี่ย
ระวังเหยียบอันนี้นะลูก นั่งอยู่พูดก็ได้ ฝากพี่น้องครับสิบตุลาคมนี้นะครับกับ ผลงานเพลงใหม่ครับผลงานเพลงที่ทรงคุณค่า ของบอสโจนะครับสายเลือดนักสู้ครับวันที่สิบตุลาคมนะครับรับชมพร้อมกันทั่วโลก นะครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด นะครับพี่น้องครับ โอ้ทำงานเสร็จรวดเร็วกันย้อนอันนี้แล้วครับพี่น้องนี่ เอ็มร้อยห้าสิบครับเกิดมาก็ได้ยินรถ นะครับแต่ก่อนมีเอ็มร้อยเนาะ มีเอ็มร้อยกับเอ็มร้อยห้าสิบไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงพี่น้องแต่ก่อนก็ไร เอ็มร้อยกับเอ็มร้อยห้าสิบ เดี๋ยวนี้มีแต่เอ็มร้อยห้าสิบครับ เอ็มร้อยบ่มีแล้ว นะครับ โอ้สถานที่ดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สุดยอดเลย มื้ออื่นครับพี่น้องที่ ซื้อตั๋วไว้แล้วเนาะอยู่ ตลาดเสรีครับ อยู่พุทธมณฑลสายห้า พุทธมณฑลสายห้าครับมื้ออื่นพี่น้อง พี่น้องที่ซื้อตั๋วไว้มื้อนั้นกับเขาได้เลยนะครับ นี่แหละครับ ตัวใดฮะ โอ้ ครับ อีกจังหน่อยก็ได้เช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับอุ๋งอิ๋งก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับก็นอน อยู่รีสอร์ทเดียวกันผมเลยออกมาก่อน นะครับ ขนาดสาวคนนี้ก็ เสร็จพิธีแล้วครับนี่ สวัสดีครับอาจารย์มอส พี่บอลเล่นมาอยู่ทีมเสียงจริงนะ
ทีนี้มันทัวร์ดิครับ
เออ
ทีนี้มันทัวร์ดิ
เออ
ซอยแบ่งพอดีครับ
เออ
เฮ็ดจนมือจนสิได้เบิดแล้วครับตอนนี้
เหลือแต่ที่มีเสียงซะแล้วตอนเนี้ยที่ <laughs>
เนี่ยตั้งตั้งแต่อันประกอบตู้เนี่ย
เออเออตั้งแต่ประกอบตู้ลำโพงกับพี่บอลนี่ดิ
ประกอบรถครับ
เออเออแกประกอบรถผุนเนาะ โอ้หลากสายแดนสิคนเมืองเจ็ดหมื่นวันไหมป๊าด แบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอลไอ้บอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แทบช็อกไหมคนไม่เคยเห็นแทบไหม
ผมก็แทบซอกเกลื่อน
<laughs> ไม่ยัง
ยันถึงหักเงิน
<laughs>
จำผมทายไอ้ยาวลงหมู่บ้านไอ้ยาวที่ว่า
ปล่อยนะ ไอ้หลัก
ไอ้วัดเล่าลองเพลงเราไอ้ยาวลิปซิงค์นะผมทายลงซื้อข้าวเดียวตื่นขึ้นมาหาหมื่นกว่าเนาะ
ไอ้หลักไอ้หลักกองไปก่อนไอ้จังหลักไปทีเดียว ไอ้หลักมันจะบอกกันคงเรือ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่า แอบชอกอีกเด้อดิ
เดี๋ยวหลักไปยังให้มันสายมันหักเลยบอลเออเออถ้ามันหักแบบนั้นเดี๋ยวมันยิ่งขาด ไหน
ลากลากตัวนี้ให้มันซ้ำกันครับ นี่ดึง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 ตัวนี้ไป เดี๋ยวไอ้เอาไปบอก โอ้ย ไป ไปเลย ไป
โอ้มันเข่าข้างล่างมันเข่าข้างล่างมันต้องตั้งขึ้น เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องเท่านี้ป้าเด็ดเดี๋ยวมาออกย้ำมือแรงไปเลย อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับพอกันคลิปต่อไปครับ